ย้อนเวลา ทุกคนเชื่อเรื่องการย้อนเวลาไหมครับ แต่บางที มันก็อาจจะเกิดขึ้นกับใครสักคน
เหี้ย ที่ไหนวะ
เออพวกมึง
อะไรวะ
ไหน
เย้
ของดีเลยของดีจัด ของแน่ว่าคุณมาที่ไหนอ่ะเขาไปฝรั่งเศส
เท่าไหร่อ่ะ
เป็นหมื่นอ่ะเป็นหมื่น
ไม่ธรรมดา
แน่นอนแน่นอนติดนัวแล้วอยู่นะ
ผมว่า คนนั้นคงเป็นผม
เฮ้ย จะไปไหนกลับบ้านเหรอ อยากกลับก็กลับไปก่อนดิ
กลับมาดูหนังเรื่องเก่า จับเหตุการณ์ร้อยเรื่องราว ทุกอารมณ์ยังอยู่ใน นั้นแต่ฉันกลับจำไม่ได้เลย เพลิดเพลินกับความทรงจำมันแทนสุข โดยที่ไม่คิดถึงตอนสุดท้ายเป็นอย่างไร กลับย้อนขึ้นมาเหตุของน้ำตาสิ่งที่เวลามันเยียวยากลับหายไป ใจฉันพร่ำบอกออกเสียงข้างใน ว่ายังคิดถึงแม้จะดีสักแค่ไหน ตอนจบยังเหมือนเดิม อยากแก้ไขสักเท่าไร เปลี่ยนบทโดยคนเขียนใหม่ เขียนเรื่องราว จบสดใส สุดท้ายหยาดฝนไม่อาจย้อนคืน เพลิดเพลินกับความทรงจำมันแสนสุข โดยที่ไม่คิดถึงตอนสุดท้ายเป็นอย่างไร กลับย้อนคืนมาเหตุของน้ำตาสิ่งที่เวลามันเยียวยากลับหายไป ใจฉัน
เฮ้ย อะไรวะ มึงลองทำตามที่มึงฝันไว้ดิ ไอ้เหี้ยกูขอบคุณมากนะเว้ย กูแม่ง เอาแต่ใช้ชีวิตไปวันๆว่ะ จนลืมความฝันตัวเองไปเลยเนี่ย ขอบคุณมากนะเว้ย มึงนี่แม่ง ก็มึงใช้ชีวิตแบบไม่มีสติไง เลยเห็นคุณค่าทางวัตถุนิยมมากกว่าจิตใจ ไอ้เหี้ยพูดโคตรแก่อะ แก่เหี้ย มึงกูติดมหาลัยแล้วนะเว้ย ฮะมึงว่าไงนะ จริงไหมเนี่ยเฮ้ยกูติดมหาลัยแล้วนะเว้ย สวัสดีครับ วันนี้พวกผมได้มาแก้บนนะ ที่สอบติดมหาลัย เดี๋ยวผมจะเอาไข่ไก่มาถวายนะครับ100 ฟองอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้ามึงอย่าลืมมาด้วยนะเว้ย
ตอนจบคงเหมือนเดิม กลับมาดูหนังเรื่องเรา จับเหตุการณ์ร้อยเรื่องราว ทุกอารมณ์ยังอยู่ตรงนั้นสุดท้ายเรื่องราวก็จบเหมือนเดิม